ขอบคุณคุณหมอนะที่อุตส่าห์มาคุยกัน ให้กำลังใจ ปกติไม่มีใครให้กำลังใจเลย ไม่รู้ไปไหนกันหมด ภารกิจของใครก็มีเนาะ นี่ค่ะนี่ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ นี่นะคะดูนะคะนี่นะคะ นี่ค่ะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ นี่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  นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ ปุยเลยนะคะปุยเลย แก้วใหญ่ไปซื้อเขาก็แค่อันเดียวแหละ ถ้าทุกอย่างมันพอดีกันอ่ะมันจะง่ายแต่ถ้าเราทำไม่พอดีอ่ะ เกาะให้แน่น นี่ค่ะเต็มถ้วยเลย เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวทำทั้งสองถ้วย พอแล้ว พอก่อนดีกว่า ช้อนช้อนช้อน ใส่ น้ำสับปะรดนะคะ น้ำสับปะรดนะคะเขาบอกไม่เป็นสับปะรดเป็นนะคะเป็น เป็นสับปะรดผสมน้ำเขียวหน่อยนะคะ สีสันค่ะ เครื่อง เครื่องไม่ใส่ที่หลัง ใส่นมหน่อยใส่นมหน่อย ใส่นมหน่อย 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 พอละ ที่เหลือใส่ตู้เย็นไว้นะคะ นมสดหน่อยนะคะ นมสด น้ำสดหน่อยนะคะ อืม น้ำสด นี่ค่ะ <laughs> มาแล้ว มาแล้ว อ่า อืม ทานกันเลยนะคะ อร่อยเหมือนเดิม อร่อยเหมือนเดิม เคยไปซื้อไหมคะ เหมือนเดิมจานหนึ่งอะ เคยไปซื้อเหมือนเดิมไหมคะ เหมือนเดิมจานหนึ่ง <laughs> เนี่ยเหมือนเดิม ใส่นมสดอีกหน่อยนะคะ มันจะไม่หวาน ตัดหวานนะคะ อืม วันนี้ไม่ทานเต็มถ้วยแล้วมันไม่ไหว น้ำหนักมันขึ้นเยอะ <laughs> อืม ปั่นทุกวัน เรามีเครื่อง <laughs> กลัวอะไร มีเครื่องปั่นอยู่กับตัวกลัวอะไร กินน้ำแดงกี่ครั้งกี่ครั้งก็ต้องกลับมาน้ำสับปะรด เพราะมัน อร่อยอ่ะ น้ำแดงมันจะหวานเลี่ยนอ่ะ สับปะรดมันจะเปรี้ยว ผสม ผสมน้ำแดงนิดนึงก็ได้ น้ำเขียวนิดนึงก็ได้ เป็นคนแปลก ไปซื้ออะไรมาซื้อ ซื้อ ซื้อ ซื้อปั๊บ